เออ อีเขมรพี่ไม่เอาไม่เอาพี่ต้องแต่งตัวตึงกว่านี้ดิไม่ใช่เขมร
เอ๊ะดีดีแล้วครับ
อืม
เฮียมากไอ้สัส
เฮ้ย พูดมาให้ดีวะ
ต้องเจอเด็กกระโปรงแน่เลยอะถ้าเจอเด็กกระโปรงพี่ด่ามาเลยนะ
มึงเปิดมึงมึงน่าคุยกับมัน
ด่าเนี่ย
มึงคุยกับไอ้พวกนั้นได้ปะ
คือรู้สึกรู้สึกมันดูอยู่อ่ะเข้าใจปะ
แต่ที่รู้ stream มึงกระตุกมากไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออเต็มมือ
ไม่ไม่แต่ไม่
ได้ไหนเลย
มันกระตุกอะ
เป็นไรแต่ไม่เป็นไร
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรดูได้
คู่อ่ะ
เออดูได้อยู่ดูได้อยู่ ไม่ได้แย่มาก
โคตรเท่
ตามเปิดหูฟังอยู่ปะ
อืมอืมเปิดดีวะเดี๋ยว
มึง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 เปิดหน่อยดิว่าไอ้เหี้ยมึงมึงไก่จังวะโอ้
เฮียกาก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 ขยะขยะขยะฆ่ามันพี่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ดีดีดี ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงคนพูดนะครับ
ใช่เหรอ
แล้ว
เออ ตันพี่ตันแม่นยาครับพี่
โอ้พี่ stream โคตรแหลกเลยอ่ะ
ลากผมคมนะ
<laughs> กูดูแทบไม่ได้
พี่
พี่ผมดูแทบไม่ได้เลยอ่ะ
First blood.
พี่ใช้แคนเอลแน่เลยเนี่ยไม่ไหนขนาดนี้ไอ้เหี้ยมึงใช้แคนเอลแน่เลย
เออดู
ทำตัว ทำตัวแบบลากหัวคม
ไอ้เหี้ยร้านเพื่อนเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยไม่ใช่เนี่ย ผู้ผู้สาวเขมรใช้เน็ต เอ ไอ เอส แม่งเอ้ย
พูดจาเขาเห็น
โอ้
เฮ้ยไม่พูดแหลกเลยอ่ะ
โอ้ตัน
ลงเร็ว
ไอ้ลากหัวว่ะตันลากหัวว่ะ
Kill.
เชี่ยเชี่ยลากหัว
ลากหัวตันหัวตันตันโอ้โดนแม็กเดียวเองแล้วตันไก่ว่ะ
โอ้ตึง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 นะนะตึงตึงนะตึงนะตึงโป๊ะตึงโป๊ะ
มันก็ยืนอยู่นี่มึงไก่ไปไหนวะก็ยืนอยู่นี่
เอาเอาฆ่ามันดีฆ่ามันดี ผู้สาวเขมรใช้เน็ต เอ เอสฆ่ามันฆ่ามัน
อุตส่าห์เขมรเร็ว
พี่พี่โอ้อะไรของพี่
จากเขมรนี่
Kill.
เนี่ยตายแล้วเหรอวะกระจอกกว่า easy พี่แม่งกากเกินอ่ะศูนย์
อุตส่าห์เขมร
คือเอาเอา
หนึ่ง
เลย
ไม่เคยเล่น FreeFire มาเล่น FreeFire อ่ะ มองรอบๆแล้วผมก็รู้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หมด
ปรับปรับอะไรนักหนาวะพี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้หมดเลย
โอ้ตาโน่ความเพี้ยอะไรแล้ว
พี่ไปซื้อปืนก่อนพี่เดี๋ยวไม่มีตังค์ซื้อปืนนะพี่ ซื้อปืนก่อนไหม
เกินลากหัวมคม
โหพี่แบบพี่เหมือนพูดแบบพี่มันมากอะพี่
เดี๋ยวละไม่รู้โง่แล้ว เลย
stream lag มากเลยอ่ะ
กูเคยคุกป้าผมผมได้
แหลกเฮี้ยๆเลยตัน
<laughs> ผู้สาวเขมรใช้เน็ต เอ เอส พี่ผมรับไม่ได้วะ
เฮี้ยมาก
เฮ้ยเบิ้ลแตกแล้วเหรอเฮ้ยกระจอกจังวะ
มึงเปิดไมค์ดิมึงเปิดไมค์
เออ
แตกแล้ว
มึงเปิดมึงเปิดไมค์เนี่ย
เปิดไมค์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 พี่เปิดไมค์เปิดไมค์
เปิดได้ยะเออเปิดกัน
<laughs> มึงไง
มันมี
พี่พี่ toxic ใส่มันเลยดาดาตาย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 เย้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 ลากหัวคมคมลากหัวคมคมเชี่ยเชี่ย
เจ๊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  เจ๊เจ๊เจ๊ ไม่โดนหัวสักเม็ดเลยพี่โอ้พี่กากจังอ่ะพี
โคตรแหลกโคตรแหลก พี่พี่กากจังพี่อัดตัวอัพ
่ โอ้
พี่นอน
ตัวลุมเหรอครับ
พี่ พี่นอนไป
กากจังครับ
พี่นอนไปพี่นอนไปคุยกับขี้ดินแล้วพี่อะไรวะแม่งโคตรกากเลยอ่ะ
ลุมเหรอเฮ้ย
พี่รู้ไหมผมไม่ชอบคนกาก
โอ้กากพี่
Kill.
นะพี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
กลางว่ะพี่โอ้ได้แค่นี้อ่ะ
อี
หา พูดเก่าเลย ไม่ได้เพราะว่าต้องใช้
พี่พี่พี่ใช้พี่ใช้เอดับเลยพี่โอเอดับโอระดับนี้เอเลยโอ้ยเหี้ยลูกสองไอ้สัส
ฟอง
อี
ลูกสอง
พัง
หัวคม
เฮ้ยหายเลยอะ
โอ้พี่พี่พี่เล่นพี่เล่นผมพี่แม่นมากอ่ะพี่ให้ผมเล่นเมา
พี่พี่พี่เอาพี่เอาพี่เอาปืนไปฟาดหัวมันได้ไหมครับพี่
ไอ้เหี้ยเรียเลย เกลียดอะไรของนานแล้ว ไอ้เหี้ย
พี่ขึ้นพี่ขึ้นสลิงดิพี่โอ
ตะลิงพอง
พี่กากจังครับพี่พี่กากพี่กากพี่กากมากเลยพี่รู้ตัวไหมน่ะ
ตัวดีทีว่าพอมัน
เออพี่กลางมากเลยพี่แบบผมเห็นแล้วผมขัดใจว่ะพี่
ผมผมคิดว่า ผมคิดว่าพี่พี่มีชุดแรๆผมคิดว่าผมคิดว่าพี่เก่งนะเนี่ยแต่พี่ไม่เก่งเลยอะพี่ ผมผิดหวังว่ะผมคาดหวังกับพี่ไปเยอะนะผมคาดหวังกับพี่ไม่เยอะมากเลยอะ
ว่าว่าคน ฟายไม่ได้ FreeFire อ่ะ ไอ้เหี้ยบอกคนไม่
ผมผมคาดหวังกับพี่ไปเยอะมากเลยนะพี่
แต่กูไม่ได้เกม
ผมคาดหวังกับพี่ไปเยอะมากเลยนะ
โอ้พี่ทำไมพี่กากจังอ่ะพี่
เออพี่โคตรกากอะโคตรโคตรหว่องต่อยอะ
โอ้พี่มันอยู่ข้างหน้าพี่พี่ไม่เห็นนะโอ้แค่มองไม่เห็นนะ
พี่ ยิงมันดีพี่ยิงมันดี
ไม่บ่าย
มันก็เพิ่งวิ่งไปเมื่อกี้พี่
ไอ้เหี้ย เด็กกบของแท
เพื่อน้ไอ้สัส
โคตรเด็กกบอะ
มันอยู่ในบ้านอะพี่มันอยู่ในบ้านพี่โอ้
ไม่ได้เพื่อน หลังไหนวะ
ก็มันอยู่ในบ้านอะพี่
อะไรวะอุ้ยไม่ไปยิงมันนะ
หลังไหนเนี่ย
ทำไมพี่ไปยิงมันนะ อู้
โอ้พี่เห็น
อะไรอะ
เห็นไหม
ว่าล้มเร็วเพื่อนล้มเลยพี่
อู้อู้อู้กระจอกพี่กระจอกเกินพี่ทำอะไรเนี่ยอู้
ผมบอกแล้วมันอยู่ในบ้านโน้
อืมผมก็บอกอยู่ว่ามันอยู่ในบ้านพี่ไม่ฟังอ่ะพี่ไม่พี่ไม่ค่อยพี่ไม่ค่อยเนี่ยเลยอ่ะฟังคนอื่นอ่ะ
ไม่ฟังเลย
อะไรวะ
คนดี
ผมเริ่มหงุดหงิดแล้วพี่
ไม่เคยนะไม่เคย
เห็นไหมพี่บอกแล้วมันอยู่ในบ้านโอ้
ฆ่ามันฆ่ามันพี่ ฆ่ามันฆ่ามันเอาเอาปืนทุบหัวมันพี่เอาปืนทุบหัวมันเอาปืนทุบหัวเอาปืนทุบหัว
เรามันขึ้นมาให้เรา เราขึ้นมาเดี๋ยวเราครับ
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันพี่ฆ่ามันฆ่ามัน
เราขึ้นมาครับ
ฆ่ามันมันอยู่ข้างล่างพี่มันอยู่ข้างล่าง
พี่ ให้สอนย่อพี่โอ้
เพื่อน เพื่อนพ้อง ไอ้เหี้ยเด็กก็บอกเฮ้ย ผมก็ไม่เด็กก็บอก
ไอ้สัสเอ้ย
พี่เอานะพี่มันอยู่ข้างหน้านะพี่
หรือพี่พี่พี่ไม่ฆ่ามันอ่ะพี่ไม่ฆ่ามันอ่ะ
ไม่ใช่ใครบ้าง
โอ้อะไรอะอะไรโอ้อะไรของพี่เนี่ยโอ้อะไรวะไม่ยอมฆ่ามันอ่ะ
โอ้พี่พี่มองไม่เห็นเหรอแค่นี้เองนะ
งงพี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะหัว
เออพี่ดูดิ ผมบอกแล้วพี่
เฮ้ยโดนไอ้ตัว หัวหัวไหนวะโอ้โห
เนี่ยพี่ผม
เดี๋ยวนะ
ผมบอกแล้วพี่พี่ไม่ฟังอ่ะ
บอกแล้วพี่ไม่ฟังผมอ่ะพี่
พี่ไม่ฟังผมอ่ะตายไปดิเออเห็นไหมพี่ไม่ยอมฟังไง
Double kill.
ผมเป็น
โอ้พี่
เฮ้ย
ไลฟ์โค้ชเลยนะ
พี่ไม่ฟังผมอ่ะ
เกินโคตร
อืมพี่ไม่ยอมฟังผมอ่ะใครที่ไม่ต้องใครที่ไม่ฟังผมก็เป็นอย่างเงี้ยแหละพี่ทุกรายเลยอ่ะ
เหี้ย
รอบไหน ก็ลองเวลา
พี่คือพี่มึงพี่มึงต้องฟังอ่ะพี่ถ้าเกิดผมไม่ฟังมึงแบบมึงแพ้แล้วอ่ะพี่
เอ้ยก็บอกผมจะบอก
พี่ถ้าพี่ไม่ฟังพี่แพ้เลยนะเข้าใจไหมพี่ฟัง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 พี่พี่พี่เอาพี่เอา
อะไร
พี่พี่เอาปืนสไนอ่ะ
ก็
โอ้ยพี่โง่หรือพี่โคตรโง่เนี่ยพี่ไม่ซื้อ เอ เอ็ม แปด มาวะพี่ เอ เอ็ม แปดอ่ะ
เออ
มาล่าหัวง่ายอ่ะพี่โอ้ ใช้ไม่ได้เลย
ใครจะกดออกที่ที่หมายแล้วผมจะโดน เราเกม
เฮ้ยเฮ้ยไม่โคตรขำเลย
เฮ้ย โอ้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 
เอาพี่โอ้พี่โอ้พี่ไม่พี่ไหนพี่พี่ไข่แบบพี่พี่หนีออกเกมเลยอะ
อ่ะ เฮ้ย พี่มันโคตรโคตรสนุกเลยอ่ะ
พี่โปขึ้นโปขึ้น
เฮ้ยแบบ เอ้ยเฮ้ย
ตายตายตายอุกอาจพี่พี่ไม่ฟังผม
เฮ้ยยิงทะลุกำแพงว่ะเฮ้ย
Blood.
ไงพี่
โอ้พี่พี่กากจังวะโอ้พี่มันก็อยู่ข้างหลังผมก็บอกแล้ว
พี่พี่ไม่ฟังผมอ่ะเข้าใจป่ะถ้าถ้าพี่ถ้าพี่ฟังผมอ่ะพี่จะดีกว่านี้นะแต่พี่ไม่ยอมฟังผมอ่ะมันผิดตรงนั้นแหละเข้าใจไหมพี่
ไอ้พวกเอฟเคเฮ้ยพวกเอฟเค
เพื่อนเปิดโปรอยู่พี่เพื่อนเปิดโปรอยู่
แม็กโป้เนี่ยแม็กโป้หนึ่งสองสาม
เฮ้ยเฮ้ย มาเปิดแบบ
What the fuck แม็กโป้หนึ่งสองสามอีเชี่ยพี่โคตรเท่เลยอ่ะ
เฮ้ยเขารู้มั้ยเฮ้ยโปเป้า เฮ้ยลุกมาไงเมื่อกี้ล้มไม่ใช่เหรอโปเป้าโปเป้า
Double kill.
พี่มึงปิดไมค์พี่ มันไม่ได้ยิน
ถ้าเกิดไม่เปิดไมค์สวนก็ได้อะมึงโง่หรือโคตรโง่วะ
Double kill.
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรปั่นเลยอ่ะ
โอ้พี่โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเกมลอยเหรอ
นี่มันท็อก toxic ชัดๆเลยอ่ะ
โอ้มึงมึงอยู่สายเติมยังแพ้สายฟรีอะให้
เฮ้ย
เออ
มึงได้แค่นี้อ่ะ
ได้แค่นี้เหรอวะพี่พี่ได้แค่นี้เหรอ
มันสายปี ความจริงมันมันมันสายปีไปกูไม่ได้โหลดมาเฉย
โม้โม้พี่พี่เติมแม่งเยอะพี่เติมไปหลักพันไม่ใช่เหรอพี่บอกผม
โหลดพวก
เออพี่บอกผมอะพี่พี่
มา
เออ
บอกว่าผมพี่พี่บอกว่าพี่เติมเป็นแสนอะ แบบพี่
พ่อมึงบอกมึงตอนไหนเพอเจอร์เหรอ
พี่บอกเมื่อกี้พี่พี่ลืมแล้วเหรอ
พี่บอกว่าพี่เอา
มึงระบาไม่หลอน มึงมึงระบาไม่หลอนแล้วตอนเนี้ย
พี่พี่หลอกเองเปล่าพี่พี่พี่แบบพี่ลืมเองหรือเปล่า
มึงก็หลอนเนี่ย อะไรวะเดียว
<laughs> โอ้พี่พี่แหลกยังไงพี่
First blood.
ไอ้ ลากหัวคม
ไม่โหพี่เพื่อนบายเหรอพี่รักเพื่อนนะเปล่าพี่รักเพื่อนเปล่า
ทำไมพี่ไม่เอาตังค์ที่เติมเติมไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
เออพี่ไม่ซื้อไอวอลพี่พี่แบบยิงถ้าเกิดยิงไม่โดนพี่ก็วางไอวอลดิพี่
อืมพี่ไม่รู้จักวางไอ้วอลผมก็งงเหมือนกันนะพี่ทำไมพี่ไม่วางไอ้วอลโอ้อะไรของพี่เนี่ยโอ้ย
โอ้ โอ้เดินติดไอวอลอีกพี่โอ้อะไรวะ
โอ้โคตร stupid เลยอะพี่
นี่ก่อน
ไหนพี่บอกว่าพี่พี่ขายไตไปไปเติมเกมไหมพี่
ไอ้เหี้ย
โอ้ยไหนกูจะสอบกูจะสอบแค่ปกติดิ
ไอ้เหี้ย
ลากผมไปหนึ่งนัดถูกไหม
โอ้พี่ได้แค่นี้เหรอพี่
อุ้ยหัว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 พี่ยิงหัวไว้อะ
ปกติเขาบอกทุกครั้งอะพี่พี่ได้แค่นี้เหรอ
Triple kill.
พี่ก็ได้แค่นั้นแหละพี่
โอ้ไม่เท่าไหร่พี่
เนี่ยพี่
เออไว้เก็บเสียพี่
ขนาดขนาดพี่ขายไตขายไตมาเติมเกมเนี่ยพี่พี่ยังทำไม่ได้อีกเหรอ
พี่พ่อ ผู้ขายผู้ขายแท้มาตอนไหนวะ
พี่มึงขายไตอ่ะมึงลืมแล้วเหรอพี่มึงรู้เปล่าตอนนี้มึงไม่ไตอ่ะพี่
ขำว่ะ